สวัสดีค่ะ พี่แอนจากช่อง Ann Crochet Handmade นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่ของเสื้อลายพัดนะคะ รหัส An หนึ่งเก้าสอง นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะกดหาคลิป ก็ให้พิมพ์คำว่า An หนึ่งเก้าสอง นะคะ คลิปนี้จะมาต่อต่อวงแขนนะคะ อีกด้านหนึ่งนี้พี่แอนทำเสร็จแล้วนะคะ วิธีการต่อเราก็จะเริ่มจากจุดนี้นะคะ จากดอกที่ก่อนจะถึงจุดเชื่อมต่อรักแร้นะคะ หรือตรงจุดที่เพื่อนๆจำลายได้ก็ได้นะคะ ให้เราผูกไหม ผูกไหมตรงจุดที่เราจะขึ้นงานนะคะอันนี้พี่แอนก็จะผูกขึ้นงานระหว่างดอกสองดอกนะคะ เราจะเริ่มการทำห่วงขึ้นมาก่อน พอเราผูกเสร็จแล้วหรือใครถนัดวิธีไหนก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะจะแหย่เข็มขึ้นมานะคะ ในหลักที่แปดนะคะ แล้วก็ดึงไหมกลับมาแล้วก็ลอดห่วงนะคะ แล้วก็ทำโซ่ โซ่ห้าค่ะ อันนี้ขอเก็บไหมก่อนนะคะ จะเก็บปลายไหมไปด้วยในตัวเลยค่ะ ทำโซ่ห้าขึ้นมาค่ะ ใครถนัดเก็บทีหลังก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาควักในหลักที่สองของอีกดอกหนึ่งนะคะ ควักจากล่าง จากด้านล่างมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ดึงไหมกลับมาค่ะ แล้วก็ปลด แล้วก็ทำโซ่ขึ้นมาห้าค่ะ เราได้หนึ่งห่วงแล้วนะคะ อันนี้ก็ห่วงที่สองถ้าเพื่อนๆทำงานมาถึงตอนนี้แล้วน่าจำลายของเราได้นะคะ เราจะทำฐานของดอกนะคะ โดยวิธีการทำห่วง แล้วก็ทำโซ่ห้าอีกค่ะ โซ่ห้ามาควักตรงหลักที่หกนะคะ แล้วก็โซ่ห้ามาควักตรงหลักที่แปดนะคะ แหย่เข็มมาจากด้านหลังนะคะ แล้วก็ควักลงไปค่ะ แล้วดึงไหมกลับมาแล้วก็ปลดนะ ทีนี้ตรงจุดเชื่อมต่อระหว่างดอกสองดอกนี้นะคะ เราจะทำการเชื่อมให้อยู่ติดกันนะคะ โดยพันหัวเข็มสองครั้ง แล้วเราควักไปตรง ตรงห่วงโซ่ที่เป็นสามนะคะ ที่เป็นโซ่สามอะ แล้วก็ปลดสองนะคะ แล้วก็ค้างไว้ก่อน แล้วพันหัวเข็ม แล้วควักลงไป ตรงห่วงสามของจุดแยกนะคะ อีกดอกหนึ่งนะคะ แล้วก็ปลดสอง และครั้งสุดท้ายนะคะ ปลดพร้อมกันทีเดียวนะคะ มันก็จะได้งานชิดขึ้นมานะคะ จะได้ไม่ห่าง หลังจากนั้นเราก็ทำโซ่ห้าขึ้นมาค่ะ แล้วก็มาควักตรงหลักที่สองของอีกดอกหนึ่งนะคะ ใต้รักแร้นี้เราจะได้ห่วงขึ้นมาหนึ่งห่วงนะคะ เสร็จแล้วทำโซ่ห้าค่ะทีนี้เราก็ทำโซ่ห้า แล้วก็ไปควักใน ในหลักที่หกนะคะ เราจะควักในหลักที่สองที่สี่แล้วหกแล้วก็แปดนะคะ เราจะได้ดอกหนึ่งจะได้สี่ห่วงค่ะ อันนี้ก็วงแขนของเราเราก็จะทำฐานขึ้นมานะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็จะได้ดอกขึ้นมาสับหว่างนะคะ เพื่อนก็ทำวนไปค่ะ อันนี้ก็วนมาแล้ว จะมาจบงานแล้วนะคะ โซ่ โซ่ห้าหลักสุดท้าย เราจะมาเชื่อมกับ จะมาลอหอหรือลอดห่วงใน ในหลักแรกนะคะ ในจุดที่เราผูกไว้อะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเลื่อน เลื่อนห่วงไปให้อยู่ในโซ่ห้านะคะ แล้วเราก็ขึ้นลาย ลายดอกของเรานะคะ เราก็จะขึ้น โซ่ขึ้นมานะคะ โซ่สี่แล้วทำพอสองคอลงไปในจุดนี้นะคะ รวมโซ่ด้วยกับพอสองคอก็ทั้งหมดเก้าหลักนะคะ ที่เป็นดอกของเราทำลงไปเลยค่ะ ทำพอสองคอนะคะ เก้าหลักค่ะทั้งหมด ให้เพื่อนๆลงมาดูด้านล่างเลยนะคะ อันนี้พี่แอนก็ทำมาแล้วนะคะแปดแล้วเดี๋ยว อีกอันหนึ่งนะคะอีกหลักหนึ่ง ก็ได้เก้าแล้วนะคะ พอได้เก้าแล้วเราก็นี่นะคะเหมือนด้านล่างเนี่ยนะคะ ทำโซ่หนึ่งค่ะ แล้วไปคอทอในห่วงค่ะ แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ไปคอทอในห่วงถัดไป แล้วก็โซ่ห้า แล้วคอทอในห่วงถัดไป ทำโซ่หนึ่ง ทำโซ่หนึ่งแล้วเราก็จะทำดอกลงไปใน ในห่วงในห่วงนี้นะคะ ในห่วงที่เราได้ทำไว้ ที่เราเชื่อมรักแร้ไว้แล้วนะคะ ก็ทำพอสองคอลงไปค่ะ เก้าหลักเหมือนเดิม อันนี้เราก็ได้ห่วงขึ้นมาแล้วนะคะตรงที่เรา เชื่อมรักแร้ไว้นะคะ ททีนี้ให้เพื่อน ทำต่อไปเลยนะคะ ลายเราก็จะได้ดอกสับหว่างขึ้นมานะคะทำวนไปเลยค่ะ พอวนเสร็จแล้วนะคะแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะปิดงานแถวนี้กันค่ะ แล้วก็จะขึ้นแถวถัดไปนะคะ ค่ะก็ให้เพื่อนๆดู ดูตัวอย่างด้านล่างที่เราทำไว้แล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาจบแถวกันค่ะ ทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ มา มาควักลงไปในโซ่หลักที่สี่นะคะ ดึงกลับมาแล้วก็ปลดค่ะ ขึ้นแถวใหม่ ทำโซ่ห้าค่ะ แล้วก็พอสองคอลงในหลักที่สอง ทำแบบนี้นะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็พอสองคอลงหลักที่สามโซ่หนึ่งขั้น พอสองคอลงหลักที่สี่ โซ่หนึ่งขั้น พอสองคอลงหลักที่ห้า โซ่หนึ่งขั้นพอสองคอลงหลักที่หก โซ่หนึ่งขั้นพอสองคอลงหลักที่เจ็ด โซ่หนึ่งขั้นพอสองคอลงหลักที่แปด โซ่หนึ่งขั้นพอสองคอลงหลักที่เก้าสุดท้ายและทำโซ่หนึ่งขั้นค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็คอทอนะคะในห่วงค่ะ แล้วทำโซ่ห้าขึ้นมาแล้วคอทอในห่วงถัดไป แล้วก็ทำโซ่หนึ่งแล้วก็ทำดอกต่อไปเลยค่ะ แบบเดิมค่ะ อันนี้เราก็จะได้ ดอกที่ขึ้นใต้รักแร้เรานะคะ ทำพอหนึ่งพอสองคอลงไปค่ะในหลักแรก โซ่หนึ่งขั้นพอสองคอลงหลักที่สอง โซ่หนึ่งขั้น พอสองคอลงหลักที่สามทำให้ครบเก้าหลักนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำต่อไป วนรอบนะคะ มาเจอกันตอนจบแถว ความยาวก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะคะว่าจะเอายาวเท่าเท่าไหร่นะคะ อันนี้พี่แอนก็ถักมาได้ประมาณนี้แล้ว ต่อไปเราก็มาจบแถวกัน แล้วก็ขึ้นแถวใหม่กันนะคะ จบแถวเราก็ทำโซ่หนึ่งแล้วเราก็ไปคอทอในโซ่ หลักที่สี่ค่ะ ควักลงไปดึงไหมลอดห่วงกลับมานะคะ เสร็จแล้วขึ้นแถวใหม่ โซ่สี่ โซ่สี่แล้วเราทำต่อไปอีกค่ะเป็นอีกโซ่สี่นะคะ เราก็จับไว้แล้วเราก็ ควักลงไปในโซ่หลักที่สี่นะคะของหลักของ ชุดแรกนะคะควักลงไปดึงไหมกลับมา แล้วก็ปลดนะคะเราทำติ่งขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็ทำพอสองคอลงในหลักถัดไป แล้วก็เราก็ทำติ่งนะคะทำโซ่สี่ขึ้นมาแล้วควักลงไปในสองเส้นนี้นะคะ ดึงไหมกลับมาลอดห่วงค่ะ ก็ทำเหมือนแถวนี้นะคะ ทำติ่งชุดสุดท้ายค่ะ ทำให้ครบเก้าหลักเหมือนเดิมค่ะ ความยาวก็แล้วแต่ต้องการเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่แอนก็จะทำให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ความยาวก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องพี่แอนด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเสื้อชุดใหม่มาจะได้แจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ทำวนไปเลยค่ะ ทำวนจนมาจุดแถว แล้วก็ทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ควักลงไปในโซ่หลักที่สี่ดึงไหมกลับมานะคะ แล้วเราก็ทำโซ่เป็นฐานดอกถัดไปเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่แอนก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ